เราตั้ง status ไปทำไมครับคุณลองไปสำรวจดูเลยมันมีไม่เกิน5หมวดแล้วครับ ไว้บ่น ไว้ปฏิญาณตน ไว้ อวด ไว้โชว์ความแอปแตก ไว้โชว์คำคม บ่นอะไรอะบ่นอะไรก็ได้ บ่นได้เรื่อยนะ ฝนตกติด2 ชั่วโมงหน้าพารากอนกูละ believe จริงๆ หน้ากูเหรอเนี่ยโทรมได้อีก กูเหงาไม่ไหวแล้วใครก็ได้จีบกูที รับโทรศัพท์กูหน่อยมึงจะตายหรือไง คิดไม่ออกอะไม่มีอะไรจะโพสต์ คิดไม่ออกมึงก็ไม่ต้องโพสต์สิ มึงไม่โพสต์ไม่มีใครตายเลยสักคนนะ ทำไงดีงะ พรุ่งนี้จะสอบแล้ว อ่านหนังสือไม่ทัน ทำไงอ่ะ มึงก็หยุดเล่นแล้วไปอ่านสิอีควายเผือก มีไว้ปฏิญาณตน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะตั้งใจลดความอ้วนอย่างจริงจังแล้วนะ ถ้ามาแนวนี้นะ ไปดูได้เลยอีก2 ปีหุ่นแม่งก็เท่าเดิม ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ไปทำงานสายแล้ว ตอนมึงโพสอะ ตี 2 กว่าๆมึงว่ามึงจะไปเช้าไหมล่ะ อวดอะไรอะ อวดหมดอะ แอดหัวหิน แอดปายแอดเชียงใหม่แอดลอนดอนแอดโตเกียวอากาศดีม้วน อิจฉาปะล่ะ ถามกูแบบกูอยากรู้ปะล่ะ อายุปูนนี้นะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยกับหน้ากับตา วัฒนธรรมเราเปลี่ยนนะครับ ในโลกใบนี้เนี่ยมีวัฒนธรรมเฉพาะของแต่ละคน ญี่ปุ่นเวลาก่อนจะกินข้าวนะครับก็ต้องกล่าวคำคำหนึ่งอิตากะไลกะกะกิมัสทำนองนี้นะฮะทำนองเนี้ยอิตากะกะกิมัสแล้วก็ฉันจะกินแล้วนะ ถ้าเป็นศาสนาคริสต์ก็จับมือจับไม้กันขอบคุณพระเจ้าที่มอบอาหารมื้อนี้ให้ แต่ของคนไทยเนี่ยครับ คือเนี่ยเพิ่งมาเป็นตอนเนี้ยมันยังจะกินข้าวไม่ได้นะครับ ถ้ามันยังไม่ได้ถ่ายรูป อีกอันก็แอปแตก แอปแตก พวก status แอปแตกนะครับเวลาเราไปเจอเรารู้ได้ไงมันแอปแตก มันจะยังไงไม่รู้มันอธิบายไม่ถูกมันจะเงื้องักอ่ะมันเหมือน มันอธิบายไม่ได้นะมันจะมาแนวแบบ กูไม่ไหวแล้วนะ เรื่องอะไรอ่ะ เศรษฐกิจการเมืองการเงินชีวิตรักหรือเซ็กของมึงคือ แล้วทำไมต้องบอกกูด้วยกูเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย อย่ามาเยอะกับกรู ไม่รู้แค่ไหนมันจะพอดีสำหรับมึงวะ กูเพิ่งมาเห็นเนี่ยกูไม่รู้จริงๆ สั้นๆจบปะ ไม่รู้ไงก็คือที่มีอยู่แบบ4 นิ้วครึ่งอะจบไหมล่ะ พอไหมอะจบไหมอะ อย่ามาคลุกคลิ งูงี้ งืมงืม กูงงตั้งแต่คลุกคลิละ มึงมางูงี้แล้วงืมงืมอีกนี่หนักกว่าภาษาเขมรที่กูเจออีกนะเนี่ย มึงซักกราวกับกูเยอะเลย กำลังหงุดหงิด ไม่สนิทอย่าทัก เอาสิ กู สนิทพอหรือยัง แต่มึงยืมกูไป 15,000 กูตามหามึงอยู่เนี่ยกูสนิทพอที่จะทวงหรือยังเนี่ย คำคม แอดเป็นเพื่อนนะพอรู้แต่แอดเป็นชู้ไม่รู้กฎตรงไหน แปลกนะคนที่นอกใจเรากับคนที่อยู่ในใจเราเป็นคนเดียวกัน ความรักไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง ไปที่ระเบียงบ้างก็ได้ คิดต่างเชิญทางอื่น คิดหื่นเชิญทางนี้ อยากไปก็เชิญแต่ถ้าจะ return กรุณารับบัตรคิว สวยไม่มากแต่ท่ายากหนูเยอะ Facebook นี่มันเปลี่ยนโลกผมเลยนะ อย่างสิ้นเชิงเลย